เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ บ่ายสามโมงนะครับออกเดินเล่นนะครับวันหยุดวันหยุด เหมาถนนเลย เหมาถนนเลยนาง ยายอ้วงยายอ้วงเหมาถนนแล้ว เดินเล่นหากินไผ่ ออกกำลังกาย แดดจ้าเลย ครับ แวะป้ายแวะป้าย มาตรงไหนก็ต้องแวะ ถูถูถู อืม ที่เก่าเวลาเดิม อ่ะ ป้ายแรก ต้องแวะ ถอยแดดออกยีจะไปทางไหน ไปเดินไปนู่นไปนู่นบนมานี่ไปถอย เดินอย่างเดียว ยังไม่แวะเลยนะ ยังไม่แวะกินป้ายไหนเลย แต่น้อยเดินตามจน เมื่อยขาเลยเด้อ อ้อมไปนู่น ไกลหน่อยเด้อวันนี้เด้อ ตอนออกนี่ไวนะตอนออก ตอนกลับนี่จะ ดึงนู่นดึงนี่อีก ไปไป ทุ่งนา ไม่มีน้ำขังเลย พายุคือเข้าวันเดียวเราออกไปเลยพายุ มา วันนี้ขออนุญาตติดโซ่หน่อยนะครับผม ติดโซ่มาด้วยนะครับเดินไกล บน มา เดินมาไกลเลยยังไม่ได้กินสักคำ เอ๊ะบอกแวกอะไรอยู่นี่ บน นั่นแหละเดินมาก็บอกแวกบอกแวกอย่างเงี้ยหลอน นั่นดูอ่ะ บน บน ค้างอยู่ดิ ผ่านมาหลายกอแล้วเด้อ โอ้ยแดดออก บนบน รถไถรถไถดินแปลงนี่บนรถไถ บน มัน บอกแวกบอกแวกนะเดี๋ยวนี้ ตานี่ เลือกมองแต่ข้างหลัง โอ้ ก็ไผ่คือบบนเนาะ อย่าพริกบน กินพริกหน่อยกินพริกด้วยอื่น โอ้ทำหน้าทำตาดูบอกแวกบอกแวกดูร้อนตะของดู เอา เอา นี่เหตุผลต้องใส่โซ่นี่ บอกแวกบอกแวกดู เอาเอา พวกรถไถคือแล่นคักแล่นได้แท้ สวนอินทผลัมครับ กำลังออกลูก อินทผลัม หรือเอ้ยเออกินเอาฮอบเอาอื่น เออเด็ดเอาฮอบ ไม่รีบดอกกินเลยอยากกินกินเลยไม่รีบไม่รีบ ไม่รีบไม่รีบ ทุยบ่ เห็นต้นไม้ไม่ได้เลย เอ๊ะ โอ้ ถูกอีกแล้วถูกอีกแล้วเปลือกไม้อีกแล้ว อะไรกินได้กินอ้าวกินไปเลยอะไรกินได้ข้างทางนั่น เออ แวะตลอดลายทาง นี่เขาล่ม ล่มเย็น มี ของกินบ่ล่มเย็น บน บน หญ้าใบใหญ่หญ้าอะไร บน กินไหมใบใหญ่ กินแต่ปลายเป็ดเป็ด เอาเอา ทำท่าจะดึงแล้วไม่ดึงเอาเท้าวันนี่เอานี่เครื่องนี่ เอ๊ะมันกินดีอยู่ได้เครื่องนี่ มามา มึงมาเอา เคี่ยวมาดึงเอาเนาะ บน ดึงสิกินสิ วันหลังจะเอาซาเล้งมาเอา ไปให้กินที่บ้านเออ ดึงดึง เออ ดึงเออดึงดึง กินเครือแน่เปลี่ยนอาหาร เออจับดีๆจับดีๆ เออหอบไปหอบเอาม้วนเอา ม้วนดีๆดึงดีๆโอ้ย หอบเอา เออม้วนเออนั่นเออกินเบิ่งมันนี่ เอาไปบ้านกินอย่างดีแล้ว เอาไปถึงบ้านกินที่โพด เนี่ยใบไผ่ ไผ่ไผ่ ไผ่ต่อ บนข้าง ไผ่อ่อนไผ่อ่อน จะดึงลงมาได้กิ่ง ขวางทางเขาได้ กินไปกินไป มัวแต่วอกแวกวอกแวกอะไรระแวง อะไรแท้ อยู่ใต้ฟ้า อืมนู่น ถนนหลัก ใกล้ถนน ตึกบุรีรัมย์ บน ดึงดึง อืม เฮ้ยไอ้ลวงเข้าไปข้างในสิบน ไปเฮ้ยเออมุดเข้าไปเออ เอออย่าดึงข้างบนไป ข้างล่างแม่ อืมเบนมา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 ปากเลย เออนั่น เออนั่นมานี่ทางนี้มา มาอย่าไปดึงตัวนั้นมันจะโกงปิดทาง ปิดถนนเขา อือได้หน่อไม้เขามากินเดี๋ยว เอา ขโมยหน่อไม้แล้วไปหากินไปหากินหน่อไม้คุณ เอาเลยเอาเลยไปขโมยหน่อไม้เขาแล้ว ฮะ มามาถอยมา เอาอีกจะเอาอีกจะเอาอีก หาหาหน่อหาหน่อ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยมา ถอย มันไม่ใช่ไปแกแล้วมาปะปะปะ มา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 โอ้ มากินหนึ่งไปหนึ่ง ไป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  มีแต่ป่าอ้อยด้านข้าง ป่าอ้อยป่ามันนะครับ โอ้ โอ้หญ้าป่านี่คืออันนี้เถอะ น่าสนใจเถอะฮะ มามามา กินนี่ดู ดึงมาเหนียวเหนียวตัวยานี่ เหนียว เขาในเขาในนี่ เออ เหนียวมากยาตัวนี้ อือหือ ชอบชอบ ชอบชอบยานี่ อือหือโคตร อย่างเหนียวเลยเด้นี่ ดูดูยืนกินดู โอ้ยเหลือบ ตามมาอีกแล้วเหลือบ เอา เออเอ๊ะ ตาย ของชอบของชอบดึงเหนียวเหนียว เหนียว เหนียว โอ้โหหลายครั้งแล้วไม่ขยับเลย แรงช้างยังไม่ออก อืมเลยถูกใจแล้วทีนี้ เจอของอร่อยแล้วของชอบ นี่โอ้ มีแบบนี้เยอะของพ่อมาเกี่ยวอยู่นี่มีมีมีแค่แค่นี้วะนี่ ด้วยเราจะเอาสลิงมาเอากับ เขื่อน กินไปกินมาหันหน้านี่บอกไป อืมมาเจอหญ้าที่ชอบแล้ว ทั้งเหนียวทั้งชอบ <laughs> อ่าอ่า วันหยุดวันหยุดพาเดินไกล ไกลหน่อยเด้อวันนี้ ไม่สนอ้อยอะเนาะ เดี๋ยวกลับไปก็ไปเข้าเรียนต่อสักนิด ทบทวน นะครับ หญ้าตีนตุ๊กแก ของโปรดทั้งนั้นเลย เอ้า จับไปวางทำไม วาย มาต่อด้วยไผ่ครับ มามา นี่นี่นี่ตำตำนี่มา ไผ่ล้วนๆเลยตลอดแนวเลย เออครับ บน นั่นแหละ บน เหมาเลยถนนเส้นนี้ ยังไม่มีรถผ่านสักคันอยู่ เอ้ยแม่ง ไอ้นี่ มามามานี่บนหัวนี่ บนสูง สูง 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 เอา สูงหรือต่ำไหมเอ้ย สูงหรือต่ำ บนหัวนี่พุ่มพุ่มนี่ สูง สูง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  สูงขึ้นนั่นแหละเออสูงเออนั่น เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ยาวไปยาวไป ไผ่ นี่ไม่ใบอ่อนเลย ยาวไปยาวไปตลอดแนว ไม่มีรถผ่านสักคันเลยนู่นได้หน่อไม้แล้วหาหน่อไม้ จะไปดึง กิ่งไม้ขวางถนนเขาเด้อ อากาศซึมๆครับจะดี ฝั่งนี้พอดีแดดส่องด้วย เคลื่อนมาแล้ว ข้างบนหัวน่ะอ่อนๆเลย อืม อ่อนๆอ่อนๆไปไป รีบกิน ที่จะไป เรียนต่อ สายเรียนเลยได้นี่แช่เท้าอีก ออกมาแต่บ่ายสาม ตลอดแนวตลอดแนว วันนี้ขออนุญาตติดโซ่มาด้วยเด้อวันนี้ ป้องกัน เซฟไว้ <laughs> โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ